สวัสดีครับโอ้โหอากาศร้อนมากเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมา mix นะครับตัวสปายนะครับกินเองนะครับด้วยตัวเครื่องทำโซดาตัวนี้นะครับที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับมาดูว่าทำยังไงนะครับผม ส่วนที่ผมทำกินบ่อยครับ ครับอันดับแรกก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับเปิดก่อนนะครับผม แล้วก็เติม ตัวตั้งต้นก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดไว้แบบนี้นะครับ ใส่เยอะใส่น้อยนะครับขึ้นอยู่กับ ความชอบนะครับว่าต้องการใส่ปริมาณขนาดไหนนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำเปล่านะครับ แล้วก็น้ำผลไม้นะครับ ตวงเอานะครับให้ได้ถึงขีดประมาณนี้นะครับอย่าให้สูงเกินนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราอัดแท่งทำโซดาเข้าไปนะครับคือเขาจะดันขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วใส่แท่งลงไปครับหมุนครับ แล้วตัวนี้นะครับที่เขาจะแถมมาในชุดนะครับ ก็คือตัวก๊าซ CO2 นะครับใส่เข้ามาในช่องตรงนี้นะครับมีช่องให้ใส่พอดีนะครับ หมุนเข้าไปนะครับยังไม่ต้องแน่นมากนะครับพออยู่มือประมาณนี้นะครับแล้วกดเลยครับ นะครับ ซ่ามากใช่ไหมครับ รอสักพักนะครับให้นิ่งก่อนนะครับค่อยเปิดนะครับ โอเคครับรอนิ่งๆนิดนึงนะครับผมฟองเริ่มลดลงก็เปิดได้เลยนะครับ โอ้โหดูฟอง <laughs> ซ่ามากเลยนะครับผมโอเค นะครับ ผมโอ้โหซูซ่ามากเลย <laughs> ทำกินเองง่ายๆที่บ้านนะครับ ดูฟองครับ โอ้โห <laughs> รีวิวก็รีวิวในเรื่องของรสชาติไม่ได้นะครับผมบอกแค่ว่าเหมือนนะครับ <laughs> แช่ตู้ปิดฝาแช่ตู้เย็นได้นะครับก็เก็บความซ่าได้นานนะครับผมโอเคท่านใดที่สนใจนะครับเครื่องทำโซดาแบบนี้นะครับผมก็สั่งซื้อที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้นะครับผมช่วงนี้หน้าร้อนนะครับทำเมนูเย็นๆกินคลายร้อนโอเคมากเลยนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม